เจอกันในรูปแบบวิดีโออย่างนี้นะครับ ก็ทราบกันดีว่า MX House ต้องมีไอเทมใหม่มานำเสนออย่างแน่นอน ตามชื่อคลิปที่อยู่ด้านบนนะครับสีสีใหม่กับ Gaerne รุ่นโมเดล Fastback จะมีสีอะไรบ้าง ไปชมครับ สีที่ 1 ครับ Cactus Blue ผมลืมบอกไปนะครับว่าคอลเลกชันใหม่นี้สีใหม่นี้ เขาเพิ่ม character โดยการตั้งชื่อสีให้กับสีแต่ละสีนะครับ ตัวนี้คือ Cactus Blue โทนจะออกเป็นสีฟ้าๆแต่เป็นเทาๆนะครับ ตัดด้วยตะเข็บแดง หัวรองเท้านะครับ ตัวหัวรองเท้าเนี่ยใช้รุ่นเดียวกับตัว GX1 นะครับ กับ Fastback คือตัวเดียวกัน ด้านหลังครับ ตรงนี้จะเป็นสีเทาๆ พื้นรองเท้านะครับ Cactus Blue เป็นพื้นเรียบ Gaerne Fastback เนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไซส์กลางๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 4.5 กิโลกรัมนะครับโอเคน้ำหนักเบาเน้นความคล่องตัว สีที่ 2 ครับ Snow Camo ตัวนี้จะออกเป็นแนวขาวๆ เทาๆ ตัดด้วยตะเข็บสีแดง เพิ่ม detail โดยการใส่ลวดลายที่เป็นลายพรางมาให้นะครับ ถึงมีชื่อว่าลาย camo นะ เป็นพื้นเรียบครับ Fastback Endurance นะครับ เน้นความคล่องตัวน้ำหนักเบาใช้งานกับ Enduro หรือ Touring ได้เลยนะครับ สีต่อไปนะครับ ชื่อจะโหดนิดนึงนะครับ Blood Moon หรือพระจันทร์สีเลือด ตัวนี้เนี่ยจะให้โทนสีที่เป็นสีแดงนะครับ แต่จะมีความเข้มนิดนึงในส่วนของด้านหน้า ถ้าพลิกกลับมาดูด้านหลังนะครับ จะเป็นสีแดงสด สายรัดเป็นสีแดง หัวรองเท้าครับ และก็พื้นก็ยังเป็นพื้นเรียบอยู่นะครับ สีสุดท้ายนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสีที่หลายคนรอคอย ตัว Midnight Black สีดำให้โทนสีดำกว่า 90% นะครับ จะมีตัวโลโก้เป็นสีเทา กิ๊บล็อกเป็นสีเทา ตัดด้วยตะเข็บสีเทา กับความพิเศษคือสีดำเป็นพื้น Enduro นะครับ 3 สีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นพื้นเรียบทั้งหมด ยกเว้นสีดำนะครับ ตามสไตล์ของแบรนด์ Gaerne นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพื้น Enduro ก็ต้องยอมเป็นสีดำนะครับ จากก่อนหน้านี้เคยทำเป็นสีน้ำตาลมาด้วยนะครับ กับสีดำแต่ณปัจจุบันนะครับที่เป็นล็อตใหม่ก็จะเหลือแค่เพียงสีดำสีเดียวหัวรองเท้าครับ ด้านหลัง ข้อหมุนด้านนอกและด้านใน ป้องกันหลังเท้าบริเวณตรงนี้ครับ ในส่วนของราคานะครับ Gaerne Fastback สีใหม่ ทั้งหมดราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับล็อตใหม่สดๆร้อนๆนะครับแบบนี้หาซื้อได้ที่ MX House ครับฝาก support MX House หน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ